สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า ประธานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยมีประธานบุญพิธีคือครอบครัวลีพัฒนพันธ์ กัลยาณมิตรสุภาวดี กัลยาณมิตรทอมเดวิส กัลยาณมิตร Brandon Liep กัลยาณมิตรทองใส พาลา กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรนางจันทวงศ์ค่ะ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดร.จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว กัลยาณมิตรสมรัตน์เจียวัฒกะ และครอบครัว พร้อมกันนี้ตัวแทนประธานและสาธุชน ก็ได้น้อมนำคิลานเภสัชถวายแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนในภาคบ่ายนะคะ สาธุชนก็ได้ร่วมกันรับฟังธรรมะจากพระมหาบุญส่งปรมชโย ในหัวข้อธรรมทบทวนบุญพิธีทอดกฐินค่ะ สำหรับงานบุญในวันนี้นะคะ สาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสทั้งทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาและฟังธรรม ต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจ และก็ปีติใจที่ได้มาร่วมงานบุญในวันนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับทุกท่านที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ